สวัสดีครับเจออีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับวันนี้คืนวันศุกร์นะครับมีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กัน หลายคู่อยู่เหมือนกันนะครับวันนี้เลือกมาฝากแฟนกันหนึ่งคู่นะครับเป็นฟุตบอล ลาลิกาสเปนนะครับระหว่างแอดบินเบา เจอกับมายอร์ก้านะครับบินเบานั้นฟอร์มช่วงหลังถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับ5เกมหลังสุดนั้นพวกเขาแพ้เกมเดียวคือเกมที่ไปเยือนบาเลนเซียแล้วก็แพ้ไป0-1นะครับนัดล่าสุดนั้นพวกเขาไปเยือนกาดิสนะครับแล้วก็ทำได้เสมอ0-0นะครับ ในขณะที่มายอร์ก้าเองฟอร์มช่วงนี้ถือว่าเล่นดีเลยนะครับเกมล่าสุดพวกเขาเปิดบ้านแพ้เบติส 0-1 นะครับแต่ว่าอีก4เกมที่เหลือนี่ไม่แพ้ใครเลยนะครับส่วนในฟุตบอลลีกนัดล่าสุดไปเยือนเยเรอัลเสมอ1-1นะครับเจอกันวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่า เจ้าบ้านได้เปรียบเยอะนะครับบินเบานั้นผลงานปีนี้ต้องบอกว่าดีมากๆนะครับมีลุ้นที่จะไปเล่นในฟุตบอลยุโรปนะครับก็อยู่ในกลุ่มบนของตารางนะครับ วันนี้นะครับไม่มี ผู้เล่นตัวหลักอย่างอเล็ก เบเลนกูเอนะครับรวมถึงอูไนโกเมสนะครับเป็น2ผู้เล่นที่ไม่สามารถที่จะลงช่วยทีมได้เนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแนวรุกวันนี้ใช้กอก้าคูรูเซต้ายืนเป็นหน้าเป้านะครับ3ตัวรุกก็จะมีนิโก้วิลเลียมอินยากิวิลเลียมแล้วก็ออยานซานเตสนะครับในที่มายอก้าของฮาเวียร์กิเล่นะครับวันนี้นะครับไม่มีบาโบมาเฟโอนะครับกองหลังตัวหลักที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนนะครับแต่ว่าตัวที่เหลือนั้นถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับคู่หน้าเป็นอับดอนปลาสยืนคู่กับเวดัตมูริกี้นะครับตรงกลางก็จะมีพวกเซจี้ดาแดนะครับดานี่โรดิเกวสแล้วก็ซามูคอสตานำทัพนะครับผลงานบินเบาเองมักจะไม่ค่อยพลาดในการเจอกับทีมที่เล็กกว่านะครับแต่ว่าวันนี้ผมกลับชอบมายอร์ก้านะครับเนื่องจากว่าผลงานมายอร์ก้าเวลาเล่นกับบินเบามักจะทำได้อย่างสูสีนะครับ4เกมหลังสุดนี่ที่เจอกันนะครับ head to head มายอร์ก้าไม่แพ้บินเบาเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาเยือนผมชอบทีมเยือนมายอร์ก้ามากกว่านะครับพวกเขามาสู้แน่นอนนะครับแล้วก็วันนี้มีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มหรืออย่างแย่ก็แพ้ไม่เกิน1ประตูนะครับเพราะนั้นวันนี้เชียร์มายอร์ก้าไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับเจอกับผมนายสตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ